เมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่วัดสุวรรณารามราชวรวิหาร แขวงศิริราช เขตบางกอกน้อย กรุงเทพมหานคร ทำพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีสมทบทุนเทคอนกรีตและสร้างถนนรอบศาลาพักใจ ถวายวัดหนองแวง ตำบลทุ่ม อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษ โดยมีพระครูประภัสสรสุตกิจ ด็อกเตอร์ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระอารามหลวงชั้นพิเศษ วัดสุวรรณารามราชวรวิหาร พระอุปัชฌาย์เจ้าคณะแขวงบ้านช่างหล่อเขตสอง เลขานุการรองเจ้าคณะกรุงเทพมหานคร ประธานจัดสร้างวัดหนองแวง ตำบลทุ่ม อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษ เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ และคุณพ่อสมานสอนเจริญพร้อมบุตรธิดาเป็นประธานอุปถัมภ์และเป็นประธานในพิธีฝ่ายฆราวาส เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับคุณแม่สุนิสาสอนเจริญ โดยมีคณะศรัทธาญาติโยมศิษยานุศิษย์พ่อค้าแม่ค้าตลาดห้วยขวางนำโดยเจ๊พาตีปัญญา เจ๊นุชถาวรัตน์ประธานสายบุญตลาดสดห้วยขวาง และคณะสายบุญจากบางกอกน้อยนำโดยคุณอภิสิทธิ์ลิ้มสุขกร ประธานชุมชนวัดสุวรรณารามราชวรวิหารร่วมสมทบทุนเทคอนกรีตและถนนรอบศาลาพักใจ ถวายวัดหนองแวงตำบลทุ่มอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ โดยยอดรวมทอดผ้าป่าสามัคคีในวันนี้เป็นเงินจำนวน หนึ่งล้านแปดหมื่นเก้าร้อยหกสิบหกบาทยี่สิบห้าสตางค์
ไปทอดกฐินที่วัดหนองแวงค่ะ พอดีว่าพ่อเดินไป เดินไปทางส่วนที่เป็นเมรุเผาศพ เห็นถนนมีแล้วแต่ว่าทำไมรอบเมรุอ่ะไม่เห็นมีพื้นคอนกรีตเป็นแบบพื้นทางแบบ ขรุขระใช่ไหมนะพาพื้นพื้นพื้นแบบ
ใช่ใช่
คือที่ดีว่าพ่อบอกทำไมไม่ทำให้เสร็จ <laughs> ถามหลวงพี่ว่าทำไมไม่ทำให้เสร็จหลวงพี่ตอบว่าไง
พี่บอกว่าไม่มีงบหมดเงินหมดเอาเลย
<laughs> พ่อบอกว่างั้นมาเลยเดี๋ยวผมจัดการเอง <laughs> ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมจัดการเองจะทำได้เท่าไหร่ก็เดี๋ยวผมสมทบไป ก็เลยเกิดว่าเป็นทอดผ้าป่าครั้งนี้ค่ะ เพื่อที่จะอุทิศให้คุณแม่สุนิสาสอนเจริญ เพราะว่าหลวงพี่ก็แบบเห็นเป็นพระนักพัฒนาค่ะ เห็นว่าทำจริงๆ แล้วก็แบบอยากทำกับหลวงพี่จริงๆ คือเห็นแล้วว่าเออได้ทำแบบเป็นชิ้นเป็นอันเป็นเป็นสถานที่จริงๆอะค่ะ ก็เลยอยากให้หลวงพี่เป็นสะพานบุญให้กับ เพื่อสืบเพื่อส่งต่อให้คุณแม่สุนิสาสอนเจริญนะคะ
ก็นึกภูมิใจอ่ะที่แกจากไปแล้วไม่รู้จะทำอะไรให้แก เลยก็เนี่ยคิดอันนี้ขึ้นมาเลยก็ ทำบุญให้แก ครับ น่าจะเป็นประโยชน์กับแกบ้างอ่ะ
ในนามคณะสงฆ์วัดหนองแวงตำบลทุ่มอำเภอเมืองศรีสะเกษ อาตมาภาพก็ขออนุโมทนาสาธุการกับโยมพ่อสมานสอนเจริญและก็โยมกบ ที่ได้มีศรัทธา ซึ่งเดินทางไป เป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคีและก็สร้างศาลาพักใจ สร้างถนนที่วัดหนองแวงทางเข้าศาลาพักใจเสร็จแล้ว แต่เนื่องจากว่า ตอนนั้นงบประมาณที่ โยมพ่อสมานให้ไปก็หมดงบเลยถามอาตมาว่า หลวงพี่ทำไมไม่เทให้หมดอย่างที่โยมกบได้พูดไปอาตมาก็ว่างบที่โยมพ่อให้มานั้นมันหมดแล้วโยมพ่อสมานก็เลยรับเป็นเจ้าภาพ ในการเทพื้นรอบศาลา พักใจและก็รอบชาปนสถานวัดหนองแวงจังหวัดศรีสะเกษจึงมีเหตุการณ์ รวบรวบรวมและก็บอกศรัทธาญาติโยมเพื่อจะได้เป็น ผ้าป่าสามัคคีในวันนี้เพราะฉะนั้นจุดประสงค์ก็ขออนุโมทนาโยมพ่อสมานสอนเจริญและครอบครัวโดย มีโยมพี่พาและก็คณะตลาดสดตลาดสดห้วยขวาง คณะพ่อค้าแม่ค้าคณะบางกอกน้อย กรุงเทพมหานครและศรัทธาญาติโยมทุกคนได้ร่วมกันกับโยมพ่อสมานสอนเจริญและนางสาวสุรสวดีในท้ายที่สุดนี้ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยมีคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ตลอดทั้งบารมีองค์หลวงพ่อพระประธานในพระอุโบสถวัดหนองแวงหลวงพ่อรวยหลวงพ่อพระศาสดาพระประธานณวัดสุวรรณารามได้ดลบันดาลประทานพร ปกป้องคุ้มครองโยมพ่อสมานสอนเจริญโยมพี่วิภาตีปัญญาโยมกบสุรสวดีสอนเจริญและคณะญาติโยมสาธุชนทุกท่านที่ได้ชมรายการอยู่ณขนาดนี้และญาติโยมได้ร่วมทำบุญทอดผ้าป่าสามัคคีในวันนี้ขอให้เจริญรุ่งเรืองด้วยยศถาบรรดาศักดิ์เจริญไปด้วยโภคทรัพย์สมบัติมีอายุมั่นขวัญยืนและอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนี้ไปให้แก่คุณแม่สุนิสาสอนเจริญถ้าอยู่หน้าแห่งหนตำบลใดถ้าไม่สามารถรับรู้ข่าวสารการกุศล ใน การครั้งนี้ก็ขอให้ผู้ที่มีฤทธิ์มีเดชมีอำนาจได้ส่งข่าวสารการกุศลนี้ไปให้แก่ดวงวิญญาณของคุณแม่สุนิสาสอนเจริญซึ่งเป็นคู่ชีวิตของคุณพ่อสมานสอนเจริญได้รับรู้รับทราบและร่วมอนุโมทนาให้ท่านไปสู่สุคติสวงสวรรค์ในสัมปรายภพและขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยอีกครั้งหนึ่งให้ท่านสาธุชนทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญเจริญไปด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร